นะฮะ
อ่าทีละคน
ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรคะ
อ๋อครูสุค่ะสุวรรณลานาทองนะคะ จากลพบุรีค่ะ
ประกาศไปเกาะช้างเลย เราจะไป
คือ
ยังไง
จากทริปนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่จะไปต่อเกาะช้างให้ได้แน่นอนค่ะ โดยมีคนเก่งคอยดันนะคะค่ะ
ไปยังไงดี อ๋อป้าหน่อยอยู่ลพบุรีค่ะ แต่ถ้าจะไปไหนที่ทุกที่ที่บริษัทจัดป้าหน่อยไปทุกครั้ง ไปได้แน่นอนค่ะ อย่าลืมขึ้นเรือยอชต์ด้วยนะคะ
ตบมือเดี๋ยวเราตบมือรับพลังก่อนรับพลังก่อนป้าหน่อยกับพี่ครูสุอ่าพี่สุ
เอาทีละคนเอาทีละคน
อ่าพี่สุก่อนพี่สุก่อน
เอาทีละคนดีกว่ารับพลังทีละคนอ่า
อ่ะ
พี่สุก่อนเอาพี่สุก่อนนะคะ
พี่สุก่อน รับพลังครับรับพลังพร้อมไหมหนึ่งสองสามพี่สุทำได้แน่นอน พี่สุทำได้แน่นอน พี่สุทำได้แน่นอนเฮ้เยี่ยมมากแขนแขน
อ่า
อ่าส่งพลังให้พี่หน่อยครับสามครั้งหนึ่งสองสามพี่หน่อย
ทำได้แน่นอน พี่หน่อยทำได้แน่นอน
พี่หน่อยทำได้แน่นอน
เย้
สุด.